What's up 你好สวัสดีครับ เป็นไงกันบ้างสบายดีกันไหม วันนี้นะครับผมจะมารีวิวของจากทางแบรนด์ Get Rich Easy นะครับผมเป็นกระเป๋าในรุ่นที่มีชื่อว่า Tiny Bag นะครับผมที่วางอยู่ข้างหน้าผมทั้ง 3 ใบ 3 สีนี้เลย และหลังจากที่ผมรีวิวเสร็จนะครับ ท้ายคลิปจะมีกิจกรรมให้ทุกคนร่วมสนุกนะครับ ทุกคนที่ดูอยู่นะครับ เพื่อลุ้นรับกระเป๋า Tiny Bag จากทางแบรนด์ Get Rich Easy ไปฟรีๆกันเลยนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนติดตามกันนะครับ เราไปเริ่มดูรีวิวใบนี้กันได้เลย เรามาดูรีวิวกันนะครับ ผมจะรีวิวใบไหนดี เอาใบตรงกลางแล้วกันนะครับ สีขาว น้ำเงิน ซิปเหลืองนะครับ อันนี้คือ Tiny Bag นะครับ จากทางแบรนด์ Get Rich Easy นะครับ แท็กอยู่ตรงนี้นะครับ Dimension ขนาดของกระเป๋าเนี้ยก็ค่อนข้างจะเล็กสมชื่อนะครับ ขนาดอยู่ที่ 11 คูณ 18 เซนนะครับผมแบบนี้เลยและวิธีการใช้ของมันเนี่ยเราสามารถจะใช้เป็นแนวตั้งก็ได้ครับ หรือว่าแนวนอนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสายกันก่อนนะ สายจะอยู่ข้างในกระเป๋านะครับ นี่เลยกลมๆแบนๆนะครับ แล้วก็มีที่ปรับขนาดความยาวสายแบบเป็นหนีบๆแบบนี้นะ ใบสีขาวเนี่ยจะได้สายสะพายเป็นเชือกสีกลมมาท่านะครับ และเชือกที่ให้มาเนี่ยจะมีตะขอนะครับสองด้านแบบนี้นะฮะเราสามารถจะดีไซน์ได้ว่าเราอยากจะติดใช้ด้านไหนนะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีหูอยู่ข้างนี้ 2 อันนะครับ แล้วก็จะมีหูหิ้วอยู่ฝั่งนี้อีกอันนึงนะฮะผมจะลองติดแบบห้อยแบบเป็นแนวตั้งก่อนนะครับ ใส่เข้าไปเลย โอเค ได้แล้วครับแบบนี้นะครับ เราสามารถจะใส่แบบนี้ได้นะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนเป็นแนวนอนก็ได้ด้วยการถอดสายแบบนี้ แล้วก็มาติดกับตัวห้อยกระเป๋ากระด้านนี้ แล้วก็ทำให้มันยาวขึ้นนิดนึง นี่ครับ เราสามารถสะพายข้างได้ แล้วก็เป็นแนวนอนแบบนี้นะครับ อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ต่อมาเรามาดูกันที่กระเป๋านะครับ ว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ข้างหน้าตรงนี้เนี่ย เราจะได้ซิป1ซิปเลยฮะ ตรงนี้เอาไว้เก็บพวกเหรียญพวกของเล็กๆนะครับ ไว้ตรงนี้ได้ จะมีกระเป๋าแบบแปะหนีบตีนตุ๊กแกนะครับ ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับ นี่ช่องนี้ก็จะยาวไปจนถึงท้ายกระเป๋าตรงนี้เลยนะครับ เอาไว้ใส่เก็บพวกบัตร BTS บัตร ATM นะครับ ไว้ข้างหน้าแล้วก็ปิดไว้ป้องกันไม่ให้หลุดออกมานะครับ และด้านหลังกระเป๋านะครับ จะมีช่อง เก็บของที่เราหยิบใช้บ่อยนะครับ เพราะว่ามันไม่มีที่ปิดนะ ตรงนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ แต่มันก็จะแนบอยู่กับตัวเราตลอดนะครับ และช่องหลักของเขานะครับ ก็จะอยู่ด้านนี้ ความยาว 11 คูณ 18 เก็บ iPhone ได้ไหม ลองดูนะครับ iPhone 8 Plus ของผมจะเข้าได้ไหมอึ๊บ นี่ฮะ iPhone 8 Plus เครื่องหนึ่งพอดีเป๊ะ ผมว่าก็ค่อนข้างจะมินิมอลนะฮะ พกของน้อยๆ ออกจากบ้านแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีแท็กเล็กๆ อันนึงนะฮะ สีดำๆตรงนี้ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นหรือเปล่า เป็นรูป dollar sign นะครับ สกุลเงินดอลลาร์นะครับ ใช้วัสดุผ้าแล้วก็เป็นผ้าที่มีไนลอนนะครับ ค่อนข้างจะแข็งแรงครับ ไม่เสียทรงนะ รุ่นนี้ Tiny Bag ออกมาทั้งหมด 3 สีนะครับ ก็จะมีสีขาวใบนี้นะ แล้วก็มีสีดำนะครับผมก็จะได้สายสะพายเป็นเชือกสีดำเหมือนกัน ตรงนี้จะเป็นสีเทานะครับเนี่ยฮะ เปิดให้ดู ด้านในก็จะเป็นสีดำหมดเลยนะ ใบนี้ก็จะค่อนข้างมืดนะครับ และสีสุดท้ายก็จะเป็นสี เขียวทหารนะครับผม มีแซม ตัวเปิดปิดตรงนี้เป็นสีเหลือง ตรงนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะครับ สายสะพายที่จะได้สีนี้ครับ เป็นเชือกสีเขียวแดงขาว แบบนี้นะ แบบนี้เลย ใครชอบใบไหน ลองคอมเมนต์บอกผมสิ เดี๋ยวผมจะลองหาเสื้อผ้ามา match กับกระเป๋าทั้ง 3 ใบนี้เลยนะ ไอเดียของผมก็คือจะใส่เสื้อสีเดียวกับตัวกระเป๋าเนี่ย คิดอะไรไม่ออกก็ทำแบบนี้ก็ได้ครับ สีขาวผมก็จะใส่เสื้อสีขาวนะครับ สีดำผมก็จะใส่เสื้อสีดำ ส่วนใบนี้ผมอาจจะลองหาแจ็คเก็ตตัวหนึ่งมาใส่นะฮะ เพราะว่าการเลือกสีดีไซน์ของตัว Tiny Bag เนี่ยจากแบรนด์ Get Rich Easy เนี่ยเขาได้คิดออกมาแล้วว่ามันเป็นสีที่อยู่กับทุกสไตล์ได้นะครับ ทุกสีทุกลุคได้เนาะ กลับมาแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียนะครับในการ mash up เสื้อผ้านะครับกับกระเป๋า Tiny Bag นะครับจากทางแบรนด์ Get Rich Easy นะครับผมถ้าเกิดใครสนใจนะครับที่จะซื้อเป็นเจ้าของนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ใบละ 790 บาทนะครับ ทักไปที่ Get Rich Easy ได้เลยนะครับผมแต่วันนี้นะครับสำหรับคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับผมคุณจะได้เป็นเจ้าของแบบฟรีๆนะครับด้วยกิจกรรม Giveaway นะครับที่ Get Rich Easy แล้วก็ช่อง Ker Wu นะครับมีให้กับทุกคนนะครับมาฟังกติกากันเลย ก่อนไปฟังกติกานะครับขออนุญาต ถอดกระเป๋าก่อน เยอะเหลือเกินขยับยากฮะโอเคแขวนมาแค่ใบเดียวพอนะครับผมโอเค เรามาฟังกติการ่วมสนุกนะครับคุณอาจจะได้เป็นเจ้าของ Tiny Bag จาก Get Rich Easy นะครับผมไปแบบฟรีๆกันเลยนะครับ กติกาข้อที่1นะครับกด subscribe ติดตามช่อง YouTube นะครับ Ker Wu ช่องนี้นะครับ กดหรือยังใครยังไม่ทำกดเลยนะครับผมต่อมานะครับไป follow Instagram นะครับ IG KerXwu นะครับและก็ร้าน Get Rich Easy BKK นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ข้างล่างนี้นะครับผมไปกดไลค์ทั้ง 2 อันเลยนะครับ IG ของผมเองแล้วก็ IG ร้าน Get Rich Easy นะครับผมไป follow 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 กันเลย หลังจากนั้นนะครับกลับมาคอมเมนต์ใต้รูปที่ IG ของผมเองนะครับ รูปนี้ คอมเมนต์ใต้รูปนะครับว่าทุกคนอยากจะได้กระเป๋าสีไหนไปนะครับ มีทั้งสีดำสีขาว แล้วก็สีเขียวทหารแบบนี้นะครับ คอมเมนต์มาเลยนะครับ ผู้ชนะในครั้งนี้นะครับจะได้กระเป๋า Tiny Bag จาก Get Rich Easy นะครับตามสีที่ทุกคนคอมเมนต์ไว้ใต้รูปนั้น และก็ยังจะได้แมสปิดปากนะครับเป็นแมสผ้านะครับจากทางแบรนด์ Get Rich Easy นะครับผมไปเลยคู่กันนะครับผมคือจะได้กระเป๋า 1 ใบ แล้วก็แมสปิดปากสุดเท่นะครับผมจากแบรนด์ Get Rich Easy ไปเลยแบบนี้นะครับ ส่วนวันจับฉลากชื่อผู้โชคดีนะครับ ผมก็จะไปสุ่มในคอมเมนต์ Instagram ส่วนตัวผมนะครับ ผมจะจับวันที่เอาเป็นวันที่ 13 เมษายนแล้วกันนะครับ วันสงกรานต์นะวันปีใหม่ไทยนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงต้องอยู่บ้านนะครับ ผมเดี๋ยวยังไงก็ติดตามคลิปสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะจับฉลากผู้โชคดีนะครับ แล้วก็จะทักไปใน IG ของคนคนนั้นนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะกันเนาะโอเค
เข้ามาร่วมสนุกเยอะๆนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ผมต้องขอขอบคุณแบรนด์ Get Rich Easy อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการส่งกระเป๋า Tiny Bag นะครับ เล็กๆ สุดจ้าบสุดน่ารักนะครับ เข้ามาที่ช่องแล้วก็ให้ผมได้ทำกิจกรรมนะครับ แจกคนดูของผมด้วยนะครับ Shout out to Get Rich Easy BKK นะครับ ขอบคุณมากนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คงต้องลากันไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ Stay safe, stay home, stay healthy นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดี Peace out.